ดูดิหายใจหายใจ
แต่ดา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 
ดิบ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 
ทำอะไรเนี่ยมายืนทำอะไร
เรามีกี่คู่แล้วเนี่ยรองเท้า
สี่
เวลาออกกองทีก็
ซื้อใหม่ถ่ายใหม่ซื้อใหม่อีกแล้ว
นี่นะฮะ
แล้วร่มชูชีพอะร่มชูชีพเวลาถ่ายใหม่
ซื้อใหม่
ไม่รวยเนาะกองนี้
ถามว่าทำไมซื้อใหม่ไม่ได้เอาไป
ยังไม่ออกเลย
เดี๋ยวไว้ขายต่อไง เราใส่แล้วเราเดินไปไหนกันนะนี่เราจะไปหาวัตถุดิบอะไรแล้วเจ๊กูกับป๊อปหายไปไหน
เอ้า
นี่เรามีความลับมาบอกเพิ่งเปิดเผยตัวตนวันนี้เองนี่ ตำรวจ
เกียรติตำรวจของไทยเกียรติวินัยทหารมั่นคง
มึงพากูใส่ชุดนี้แล้วก็ให้กูไปไหนเนี่ย
หนูมีเมนูเด็ดเดี๋ยวเราจะไปหาอะไรมากินนี่แบบว่า
เดี๋ยว
ลองท้อง
เบอร์ใหญ่ๆกว่านี้ไม่มีแล้วเรื่องรองเท้า เวลาก้าวปุ๊บมึงดู
แน่น
ไปไหนไปไหนจะไปทำอะไร
ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่
อย่างที่แววบอกแหละตอนนี้เราอยู่จังหวัดเชียงใหม่ที่อำเภอ
สะเมิง
สกูสะเมิง
มึง
แล้วพามาทำอะไรที่สะเมิงน่ะ
มาหาปู
โอ้โหปู
ปูอะไร ปูม้ามีเหรอ
ไม่มีหรือ
ระดับเรากินปูนา
แล้วจะทำอะไรล่ะปูนา
ผัดผงกะหรี่ไหม
ผัดผงกะหรี่ปูนาเลยเหรอ
ตั้งแต่เกิดมาก็มาต้มกินแล้วว่าถ้าอยากจะแบบกิ๊บเก๋ยูเรกาเขามีปูจ๋าซึ่งใช้ปูม้าเลยใช่ไหมเราก็จะคิดค้นเอาปูนาไงมาทำปูจ๋า
ปูจ๋านี่คือแบบ มัน
ไหน
นะครับ
หนู
หนูขอมา
จ้ามาทำงานจ้า
เฉยๆจ้าหนูไม่ได้
หนูมาจับปูเฉยๆหนูไปจับปูเฉย
ได้อยู่ได้
อ๋องูเหรอ
ๆกิ่งไม้ไหมคะ
ไม่ใช่
มองดูเหมือนมีขาด้วยทุกคนคะนอกจากจะมามืดแล้วคอสตูมสวยแล้วทางเดินก็สะดวกสบายเช่นนี้
อย่างก็ปูพรม
ลุงคะอีกไกลไหมคะลุง
ก้มตาม
นี่เหมือนแบบ
เหมือนไปลูก
ลูกเสือปะ
เดินทางก่อนตอนกลางคืนอะอุปสรรคเยอะแยะมากมายทั้งลวดหนามทั้งตอทั้งหญ้าหลุมนี่เราไปจับปูนาจริงๆใช่ปะ พี่กุ๊กตอนกลางคืนอ่ะปูมันออกหากินเขาก็เลยจะมาหาปูตอนกลางคืน
ทุกคนมันหายากมาก
ไหน
ปูน่ะไม่เจอเจอแต่ยุงตอนเนี้ย
ไหน
มันมีจริงใช่ไหม
มันมีจริง
เดินมาครึ่งโลยังไม่เห็นปูตัวเลยเนี่ย
พี่กุ๊กหนูก็ไม่คิดว่าหนูจะพาพี่มาลำบากขนาดนี้
เขาหลังมึงดูพื้นที่
ไม่ก็แบบเห็นร้อนๆไงออก
กูเห็นรายการเขาก็ต้องมาเช็คเอาพื้นที่อะไรก่อน
เจอแดดเยอะแล้วไงก็อยากแบบพามาล่มๆบ้าง
ต้องคิดนะมึง
เป็นห่วงพี่กับเป็นห่วงเพื่อนไงไอ้เพื่อนไอ้พี่
แล้ววันนี้จะได้ปูไปทำไอ้ปูจ๋าไหมเนี่ยเขาบอกว่ามันอยู่ในร่องน้ำนี่เลย
ไหนร่องนี้เหรอ
ช่วยกันส่องดูสิมีไหม
ส่องได้ไงหนูไม่มีไฟ
ก็กูส่องให้มึงก็ก้มดูเต้มาไม่มีก็เดินไม่มีก็เดิน
ใช่ไหมอ๋อไม่ใช่ใบไม้
ตั้งแต่ลงรถมาก็คือลวดหนามใช่ป่ะหนึ่งอันนี้ไม่มีสะพานแต่เป็นคลองเลยแต่ไม่รู้น้ำจะลึกถูกแล้วที่ซื้อบูธ
เห็นไหม
ก้มดูชัดๆเนี่ย
น้ำน่าเล่นนะ
ลงไหมแววแววมาก่อนไหมแวว
เจ๊ก่อนเลย
ไม่ล้มไม่ล้มเจ๊เอาดีๆนะ
ใช่ไม่ได้อยากล้มนะบอกตรงนี้เลยนะบอกทุกคนเลยนะไม่อยากลื่นหรือว่าไม่อยากล้มลงไปเปียกเลย
ห้ามล้มอันนี้คือเราจะไม่เอาล้มเลย
ใช่เราจะไม่เอาล้มเลยมากูไม่จมแล้วเว้ย
คืนไม่ได้ดึงอากุ๊กด้วย
โอ้ยหนักนะไม่เอาละไม่ยกแล้วหนัก
ขากุ๊กไม่ยก
อะไรนะดึงไปอ๋อดึง
อันนี้ติดลม
เฮ้ยหนักอ่ะอ๋อติดลม
ไม่เอาลง
ป๊อปเรารู้แล้วเด้อว่าวิธีการลงน้ำอ่ะอย่าเอาบูทลงน้ำลง
เราข้ามไปเลย
ไม่งั้นมันจะจมเหมือนเขา
โอ้โหพี่ยอดดูรอยเท้าเลย
แต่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 
ไม่เพื่อนธรณีสูบ
เอาเราไปย่ำให้แววทำยากทำไมเนี่ย
ธรณีสูบ
แต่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 
อย่าเอาบูทลงน้ำ
เราข้ามไปเลย
ไม่งั้นมันจะจมเหมือนเขา
เราข้ามไปเลย
Non, rien de rien.
ไอ้เพื่อนใส่ทำไมบูทอ่ะ
ไอ้เพื่อนไหนมึงบอก
เละเบี้ยวเลย
ไหนมึงบอกมึงมีทริคไงเพื่อน
ถ้ากูอยู่ตรงนั้นมันดูดกูเรื่อยๆดูดดูด
<laughs>
อุ้ยนี่ไง
อุ้ย แกะออกมาแล้วก็ชุบแป้งทอดกับน้ำพริกกะปิก็อร่อยนะ
ตรงกลางอะไรมาตรงกลางตื้นแล้ว
ตื้น
รูเหรอ
มันจะอยู่นี่ ในนี้มีในนี้มีตัวในนี้มีตัว นี่เห็นเลย ปูครับปูครับ
ไหนวะ
นี่ไง นี่
หนีไง
อ๋อมันหนี
เล็ก ตายแล้วป่ะเนี่ย
ได้แล้วได้แล้ว
กูขึ้นข้างบนดีกว่า
พูดอะไรเลย
เอ้า ไม่กินแล้วปู ไม่อยากกินแล้ว
เปียกหมดแล้วเนี่ย
น้ำมันขุ่นนะครับก็เลยมองเห็นปูยากนิดนึง โอ้
โอ้โห ทาง อุ้ย
อ๋อมันเปาะมันเปาะ
โอ้โหต้องเดินลงน้ำอ่ะ
ว้าย ป๊อปเป็นไรน่าเครียดขนาดนั้น
เดินน้ำเดินลุยน้
ำทำไมรองเท้าพี่
โอ้ ดูทางของเรามันเป็นอุปสรรค
ขึ้นได้หนูลงไปแล้ว
นี่ครับ ไม้โคตรบาง
ที่ใช้วิชาตัวเบา
ถ้าน้ำหนักไปเลย
สุดยอด
อ่ะพี่ป๊อป
คุณนึกถึงตอนกลับจังเลย ไป
ไม่หนูไปก่อนเหรอ
เหลือคนเดียวเหลือคนเดียวแล้ว
รอตรงนี้ได้ไหม
ก้าวยาวก้าวยาว
1 2 3
โอ้โหดีนะดึงไว้ไม่งั้นหงายแน่เลย
ใจหายใจคว่ำ
ไปต่อไปต่อ
พี่กูหายไปไหนวะ
นี่ไงนั่งแล้ว
นั่งแล้ว
นั่งพัก
นั่งอีกแล้วเหรอ นั่งอีกแล้วเหรอ
เขาเจอตรงไหนอีกอยากได้เยอะๆลุงหนูอยากกลับ
อุ้ยอุ้ยพี่กุ๊กอะไรมันเป็นขโมยหนูไม่รู้อ่ะ
เป็นไอ้นี่แมงมุมน้ำ
ไม่มีแล้ว
โอ้ย
อันนี้ แมวขาจัง ยกขาไป
เอาแล้วทำไมขาอย่างนั้นอ่ะ ขาหายไปไหนข้างนึงอ่ะ
ขาวันไหมเนี่ย ดึงกูขึ้นที กลับตัวก็ไม่ได้
ให้เดินต่อไป
ก็ไปไม่ถึง
เอาน้ำ
กลับตัวก็ไม่ได้ให้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึง
เอา เกิดอะไรขึ้น
ช่วยหน่อย นี่กุ๊กอยากกินปูนาอยู่เปล่ายังอยากกินปูนาอยู่เปล่า
ว่าจะไม่แล้วล่ะ
เริ่มไม่ค่อยอยากแล้วแหละตอนเนี้ย
ไหนไหน ไหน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 กุ๊ก
อุ้ยเจอแล้ว
ไหนไหน
เจ๊จะจับเอง
อุ้ยนี่ไงนี่ไง
นี่ เจ๊ได้แล้ว
ไหน
นี่
หนีบเจ็บปะเก็บใส่เก็บใส่
เก็บนี่ครับ
เฮียไอ้กระตุกกระสอบสิ
เอาใส่กระสอบเราแบ่งหน้าที่โอ๊ย
ทุกคนดูกระสอบ
ทุกคนดูกระสอบ
โอ้โหแล้วดูปู
วันนี้ถ้าได้ครึ่งกระสอบก็กลับมาแล้วล่ะ ไปแล้ว ปูไปแล้ว
โอ้ยไปสุอุปสรรค
นี่กูต้องอยากกินปูขนาดนี้เลยเหรอหิวจังเลยอ่ะอยากกินปู
อยากกินปู
ตอนนี้ไปไหนเนี่ยพี่แวว
ไปหาในคลองเพราะตรงเนี้ยมันเริ่มมองไม่เห็นแล้วเพราะมันเป็นป่าหญ้า
ไหน อุ้ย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 เจออีกแล้วครับตอนนี้
ตัวยังใหญ่อ่ะ
โอ้ป๊อปนี่
โอ้พี่ป๊อป
ไหน
โอ้ อุ้ยนี่ตัวเมีย นี่นี่นี่ อยู่ใต้ใบไม้ ข้างหน้าเลยข้างหน้าข้างหน้า
ซ้ายซ้าย
ล้างมืออยู่ ไม่มือ
ป๊อปชูกล้องดิ
กด
กดกดก่อนเอา ป๊อปชูชู โอ้นี่ตัวผู้
ไหนขอดูด้านหลังกระดองหน่อยดิ
นี่
อุ้ย
นี่อันนี้ตัวผู้
มือใครมือใคร
อุ้ยค่ะ
เอาใส่ใส่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เจ๊ เมนูที่ใช้ปูนาทำมีอะไรบ้าง
ก็จะมีปูนาดองน้ำปลาต้มปูทำเป็นอ่องปู น้ำยาปูก็มี
นี่เรามาถึงเหมาะ ดูข้าง
อันนี้เรา ทะลุน่านฟ้าไทยเลย
โอ้โหนี่ครับเราลอดใต้ต้นไม้นะครับต้นไม้ใหญ่มาก โอ้ยนี่ตัวใหญ่นี่ใหญ่ใหญ่แบบ ดูกล้ามนะครับ
ตัวผู้ ดูดิ
หายใจหายใจ
อุ้ยดูดิกล้ามใหญ่อันนี้ตัวใหญ่มากเลยตัวใหญ่ที่สุดในถุงแล้ว จริงแล้วคือแต่ก่อนอ่ะที่ว่าสมัยก่อนที่ตอนเด็กๆอ่ะก็จะคืออย่างนี้แล้วกินกล้ามคืออร่อยมาก
ใช่ค่ะ เราได้ปูครบแล้วเราจะกลับบ้านเราแล้วเดินระวังระวังนะ
บอกใคร
ตัวเอง บอกตัวเองเนี่ย
ไอ้น้องจะเอาท่าไหนไอ้น้อง เอาปูมาก่อน
ปูมาก่อน
ต้องไปดันตูดช่วย
ไปอ้อมโลกช่วยพี่แวว
เดี๋ยว
ทีนี้ดึกกูได้
<laughs>
โอ้โหไม่เนียนเลย
กว่าจะได้ปูครบ
4-5 ได้นะ
ส่วนมากระยะเวลาที่หาปูไม่ค่อยเยอะหรอกเกี่ยวกับการเดินทาง
กลัวตอนไหน
ตลอดทาง
กลัวอะไร
ตื่นเต้นเหรอ
กลัวงู ไฟก็สว่างสว่างแหละก้มดูนี่รูปูเปล่าวะงู มันมีหลายรูมากเลยไงเราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นรูปูหรือรูงูแต่เราก็ได้ไง
มันปูเยอะมาก
เจ๊จะทำปูนาจ๋าส่วนประกอบโดยใช้แค่กระดองปูอย่างเดียวนะที่ไปหามาเนี่ยในกระดองมันจะมีมันปูอยู่ซึ่งจะเป็นส่วนที่
อร่อย
ส่วนผสมหลักผสมเครื่องปรุงเลยดีกว่า ป๊อปตำกระเทียมรากผักชีแล้วก็พริกไทย
การตำที่ถูกต้องต้องปากจู
อยากรู้เหมือนกันถ้าไม่ปากจูจะเป็นปากยังไงเวลาตำ
พอเราตำเสร็จแล้วเราก็ตักมาให้พี่กุ๊กผสมนะนี่มันก็จะเป็นอย่างนี้
ใส่หมูบดลงไปตัดน้ำตาลหน่อย ซอสหอย
เคยกินไหม
ซีอิ๊วขาวใส่ไข่ไก่ลงไปแล้วก็ตีผสมให้เข้ากัน เครื่องเสร็จเรียบร้อยแต่เราต้องหมักทิ้งไว้ก่อนนะคะเราจะต้องมาขูดเอาเนื้อมันปูนะดูนะอย่างเหลืองเลยเห็นไหมเดี๋ยวเราจะมาขูดเนื้อมันปูออกแล้วก็เอาเนื้อมันปูเนี่ยมาคนผสมในนี้อีกทีนึง ตอนนี้เราก็แคะมันปูออกจากกระดองแล้วเดี๋ยวเราเอามาผสมลงไปในนี้ คนให้เข้ากันเลย ตอนนี้มันปูก็เข้ากันแล้วเดี๋ยวเราจะต้องมาตักใส่กระดอง เราเอาหมูใส่กระดองปูเสร็จแล้วต่อไปก็นึ่งค่ะนี่ตั้งน้ำไว้แล้วนะตอนนี้น้ำเดือดแล้วเจ๊จะวางลงไป นี่ ปิดฝาแล้วก็ทิ้งไว้สักประมาณ 15-20 นาทีนะคะระหว่างนี้ก็ไปนอนก่อน
นอนรอ นอนรอ
ว้าว
สุกแล้ว
เฮ้ยเหลืองเลยนี่หว่า
หอม
เนาะ มาค่ะเดี๋ยวเราจัดใส่จานเลยดีกว่า หลังจากเสร็จ
ใจเย็น mentor ใจเย็น
ใจเย็นค่ะ
mentor มางี้ก่อน
ขอเจ๊ชิมก่อนนะคะ
mentor รอ
มึงคิดดูว่าหอมไม่หอมหมาตามมาตั้งแต่ในครัว เดี๋ยวเราชิมกันก่อนดีกว่า อันนี้เสร็จแล้ว ก่อนที่ mentor จะแย่งเราความจริงน่ะเขาต้องใช้ข้าวเหนียวจิ้มจิ้มนะ mentor คะให้เกียรติเจ๊หน่อยค่ะ มันหอมกลิ่นมันปูอ่ะ มันปูที่เราใส่ไปอ่ะ ถ้าได้ข้าวเนาะ
นี่ ถ้าเกิดช่วงไหนไม่ค่อยมีเงินนี่ฝาหนึ่งก็อยู่กับข้าวจานหนึ่งได้ไหม
ต้องเป็นฝาใหญ่หน่อยนะ ตอนนี้มีความหอมของตัวมันปูอะค่ะ
มันปูมันหอมอยู่แล้ว
ใช่แล้วเราใส่ไข่เพื่อให้เนื้อมันนุ่มฟูพอรวมตัวกันทั้งหมดแล้วเนี่ย ทั้งหอมทั้งเค็มทั้งหวานคือกลมกล่อมอร่อย
อุ้ยดูดิไข่อะไข่ปูเหลืองๆอะ
โอ้ย หิวอีกแล้วผมอะ
mentor
บาปกรรมไม่เป็น
อร่อยอะถ้ากินกับข้าวยิ่งอร่อยอะ
อยากได้
มันปูมันหอมอะกลิ่นมันปูแทงจมูกเลยอะ
แทงยังไงแทงจมูก
อยากให้ล่วงสะพาน เน่งนุ่มอ่ะ
เราน่าจะจับปูสักโล2 โล
อร่อย มาก สวรรค์เลย
และสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณสถานที่มากเลยนะคะ เขาให้เราอ่ะได้มาใช้สถานที่สวยๆเนี่ยถ่ายทำการทำอาหารนะคะ
ใช่
นั่นก็คือ
หลองข้าวสะเมิง
จังหวัดเชียงใหม่
ใช่
ก็สำหรับเมนูปูนาจ๋าของเราวันนี้อร่อยสุดยอดเนาะ
วันนี้รายการ
วัตถุดิบ
ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมพบกันใหม่ วันศุกร์1 ทุ่มไม่ค่อยตรง อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe กดกระดิ่ง ใครมีสถานที่สวยๆ มีอะไรอยากให้เราไปหาวัตถุดิบก็แนะนำมาได้
สำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปกินปู
วัตถุดิบ วัตถุดิบ วัตถุดิบวัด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